မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းဢွၵ်ဝႃႇလႄႈ ၼႆ ၶႃႈၶဝ်လႆႈမႃးဝႆႈၽြႃးတီႈ ဝတ်ႉလီပုၼ်းသႆး မိူင်းလမ်းပုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်တင်းသဵင်ႈလႄႈ ႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉမီးတၢင်းတူဝ်ၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။
ทมนูเศร้าคือสะซื้อตีเกือยำพุทธาภาษา พงเมื่อเหลียวในผีและกวนก็อ่อนว่าออกว่าของเปื้อเป็นพิงทุ่งพุทธคำเจ้าอ่อนไว้เจมเมื่อวันซืน เมื่อในเผยก็ปีซ้ำลืมตัวหุ่นโขมึงตั้งเกี่ยวเอาเปียดตกลื่นนา วันในหลีเลยเมื่อขึ้นจวงคุบลวงไว้ถ่อมคอทำแต่ละเจ้าเฮากว่า เมื่อในเปลี่ยนวันพระเจ้ายานสีควงผีตะวเต็งสาขึ้นจะล่วงลวกเมืองกวน เจียมพีเจียมสังเลสัตอีกลอกวนนอเจียมนกตัวเลมองกองไหมน เฮาลูกไตก็ถือไว้เปลี่ยนพิงทุ่งและเกยำนาทนวันในขึ้นลูกเลือนจึนมวนทอง เพราะว่าเปลี่ยนจ้าเจ้าพุทธเพอก็ตินปองของเปอเป็นพิงทุ่งไต ขย้อนพังป้าหนุ่มยิ่งใจนอวันในปีไว้เมาว่าเปลี่ยนมือวันมนเซอเลเวียงปางไหเล่า เจมันปีลุงและเจออันหนุ่มเท่าดีหูโตเลตวงกว่า เปียวตูเสกยันพลาตะลาเลสังขาออกว่าสีตาปีสำลืมเปียดสินทาม สินหาไว้กึกตัวกว่าสีกำนาคำขย้อนให้เปลี่ยนข้อความเสียงผักตอนมือกว่า ย้อนปึงเอาห่มเงาพุทธคำเจ้าเฮาใจตุยล้อมห่มกว่าเสื้อจะอันตึกยาเจ กวนเมืองทุ่งปอดหวังเฮาคาอันไรยาเพนั้นวันในพวงขึ้นจวงจอยกันคุบลวงตัวเก่าไว้ ย้อนให้เขาเจ้ายันลอดเพ กว่า เมื่อในกวนเมืองเลยตั้งเจ้าสังขาส่งเมตตาปันฮอดพี่เลกวนสัมโป จี สาธุย้อนให้กวนเมืองตั้งหลายอย่าปีให้มีเพนอเพอก็จึงให้ซื้อตีเนอเจออยู่มน ได้ห่มเงาพุทธาคำเจ้าเฮากว่า ผีเลกวนก็จึงให้ปอไลเซอสา
หัวที่ยิงเขาตั้งหลายสายเขาตั้งเจอเคอกวนหมุนส่วนเยาสั่งเลยมาเปลี่ยน อ๋อมาไลตื้อข้ามเสียนศิลาเยังเปียงเมียด กำมันเกือมก็น้อยอย่าลืมห่วงตก เสียน เปลี่ยนเสียนสายเสือกปนกว่าหนอมัดส่วนเลี้ยงนิ่มเศร้าเตียนเนียนิ่มเศร้า ซ้อมนั่งคอสั่งปานาติปาตาเสียนศีลาเสียนหนึ่งอย่าลืมยื้อกว่านอนบเกียงคำกอบลำออกลอยนกปุงเป่า เสาเปิดจวงก่อนนอห้องปูกวางปูยุกลันตับ กวางหวมพันที่หิมหลันเถื่อนตายกว่าเผานำตายกว่าเผานำนั่นนี่ นั่นนี่ สังเสียมที่เสือมีบัวควายปางตายเศร้ายุมอาวุมเก้าพวงทูหลักยามก็คำคืนลังนั่นนอ กำยุกเอามิดภายผ้าเปียบเปียดคอก็นอปอเปียดไก่ปานไว้ปานไว้ เสียมตีนกลูปูเขียด กวงเงาก็นอมาเขียวยาสาเสียมตียงใส เพราะว่าไว้จัดเดือนซ้ำคืนเลยทุกคำซ้อมกว่าเผาเลยก็วดกว่ากำเฮ็ดไว้วัน หลังเฮ็ดไว้วันหลังนั่นนี่ นั่นนี่นอ สังว่าควบมือเกิดออกกวักคว้าก็นอเลยมาสับวัดนาหกขวบพุงปตันุสัก ช่างนอ มาก็ตันไหลสิบมณีชาวขบนอนโมเพียงตายเปื้อนยืดเตยาสกลางตังกลางตัง สั่งว่าปานาติปาตาปอละเอียดไว้ในกว่ามันหวันหือสั่งตะกัง วางไว้ปันลองตั้งไม่ไผ่เลือด เสือสะกึดนองเลือนหลังเสือสะกึดนองไว้หลัง ในนี้ ในกวลีตัวทิ้งใส่วันเยิงใส่งอะไรลดตก ทาง สั่งว่าเผอผู้ละซ้ำทิ้งไหลไหนก็ตัวกาเหมือนเจียงเฮาลาดภายมอกเนมาเนมา กำในหนังหือปัวเตละอยู่สากยาวปากเศร้าทวนนี้เฮสีเปียดใส่เมือกเลืองคำสินมันเฮาฮา ปาหูเตละอยู่เปียวปาหูเตละอยู่เปียวกินหมนยาวก็นอสักเขาหึงปาหูเตละอยู่เปียวกินมวนยาวก็นอสักเขาหึงนั่นเอง นั่นเอง อ๋อดีค่ะพี่น้องคุณสินนางคำเฮาเขาเนี่ย กำในหนังหือปดได้เลยหู้ ซ้อมันคอปงพระเปลี่ยนเจ้าเฮาเฮาปเลย ยิบมันปั่นแก่นกันกว่ากูคุณกูนางอันวันนั้นซ้อมหนังอาติงนา เปลี่ยนเสียงหืนวันนั้นเขาเขาเตหมอกลาดเนคุณสุรกองนางสุรเย็นคุณสินนางคำเฮาเขาเปิดถ่อมเสียกำดีค่ะ หัวที่ยิงเขาตั้งลายสายเขาตั้งเจอเคอกวนหมุนส่วนเย้าจังเลยมาเปลี่ยน ฮะไลตื้อข้ามเสียนเสียหายังเปียงเมียดกำมันเครื่องก็น้อยอย่าลืมห่วงตกเสียน อันในมันซ้ำเปลี่ยนเสียนสายเจือกปวนก็น้อมัดส่วนเลี้ยงเสเฮาเตเส เฮา ซ้ำนั่งขอสั่งอตินาตนาอุกาสาเพื่อนำยืนวางเมียงลอมลักเมียบเช้า เกาลักสอดหน้าเสียด เกาลักสอดหน้าเสียดล้อมเปิดช่องมุงวังเจ้ามันขาด ในกัดกวนสุขมีนำในกัดกวนสุขมีนำนั่นนี่ นั่นนี่ ในกว่าลอมเหลี่ยมปองเปียมมือยาววักเตาแล้วเอาเครื่องโท มาโวเลียควายขุดย้ายพอผู้มือยามมาชิงกลางคำคืนลำเตไล อ๋อ อ๋อกำละเก่ากาญาโลกาลดไฟสักไว้พังเขานโลดซ้ำข้างตั้งก็ยังวางจังเหลือตวนเตียนนี่เหลือตวน สังว่าเสียมที่พักกัดสวนอาจยอดน้อยขึ้นเคอเมื่อกลางคำคืนขิงเนียมเตียงซ้อนซ้อน ตอนเตโมเลตอนเตโมเลโมลักหมอวักเต้ามักเว้าสวมหิมคุมเลอก็ยังเอาเลอก็ยังเอาเตียนนั้น เตียนนั้นนอ ในโกในโกตีไลทุกตาม ไล่คำสัตว์เลื่อนลูกเคลื่อนตัวพื้สังตัก เมา อันในอันในเอาพันเฮียนกวัดก็นอลอทานมักมีเปื้อนอีเสียเน่อาแกเตรียมเอาตอนเตียนเอเมาตอน สั่งว่าเฮ็ดสั่งความต่อก่อสั่งความถูกผูกสั่งก่อเมียงยาจีตะงุนหักเตือนกากกายแห่งสอนสอน ตอนเตตอนเตพวกเฮาเลยผิดนาติงนาเหมือนเยียงเฮาไข่พลอยแต่ห้อยลงมันปันไอ้นี่ ในนี่นอ